ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ เมื่อเสาร์ย้ายในลัคนาราศีมังกรเนี่ย ย้ายจากมังกรไปกุม ในช่วง 21 มีนาคม 2566 ถึง 19 พฤษภาคม 2568 มาดูพื้นชะตาในปัจจุบันกัน ปัจจุบันเนี่ยชาวราศีมีน ในเรื่องของการเงินเนี่ยจะค่อนข้างวุ่นวายมีปัญหาเยอะหน่อยครับ ก็พิจารณาจัดสรรให้ดี เพราะว่าหลากหลายเหตุการณ์จะเข้ามา
ค่ะ
สำหรับเรื่องการงาน นะครับ งานที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ ก็ยังอยู่ได้นะครับ อยู่ได้ดีไม่มีผลบวกลบที่ชัดเจนก็ทรงๆเนาะ
อือฮึ อือฮึ
ความรักแม้จะมีความรักที่ค่อนข้างหวานชื่นนะครับ มีความเข้าใจกัน แต่บางทีก็มีปัญหาอุปสรรคเข้ามามากเหมือนกัน แต่ถ้ามองแล้วนะ ให้น้ำหนักทางด้านดีมากกว่า
โอเค ก็ไม่ได้ดูจะแบบรักร้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ผ่านได้ใช่ไหม
ก็ ไม่ได้รุนแรงอะไรใช่
โอเค
สำหรับเรื่องโชคลาภที่ตั้งใจนะครับ ดูจะมีแต่ปัญหาอุปสรรคนะครับ อยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากจะเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ย
อิสราศีมีน
ก็
โอ้ราศี teacher นี่
อย่าพึ่งใจเย็น
teacher ลัคนาราศีมีน
รอไปก่อน
รอไปก่อน teacher ใจเย็นๆโอเคแล้วเสาร์ย้ายล่ะ
เมื่อเสาร์ย้ายนะครับ การเงินที่เคยวุ่นวายมีปัญหาจะเบาลง เพราะเสาร์ย้ายออกไปแล้ว
โอ้ยดีใจด้วย
การงานนะครับ การงานที่เป็นอยู่ก็จะดีขึ้นมากขึ้นเลยครับ สบายใจมากขึ้น
อืม
จากที่เคยไม่สบายใจเท่าไหร่ก็มีสบายใจขึ้นนิดนึง
แสดงว่างานเงินเขาก็จะเบาลง
งานเบาลง
เงินก็จะดีขึ้น
เงินก็ดีขึ้น
ความรัก
เรื่องของความรัก เนื่องจากทั้งศุกร์และเสาร์ที่ย้ายออกเนี่ย ปัญหาต่างๆมันก็ลดลง ก็ยังจะเหลือแค่ดาวพฤหัสให้แสง ก็ยังมีความเข้าใจกันดี
ไม่ใช่ ปัญหาก็ไปแต่ความสุขก็ไป
ไปพร้อมกัน
ถ้าปัญหาไปแล้วเหลือสุขอยู่นี่จะหวานชื่นเลยนะอ๋อ
อ่าฮะแต่ก็ยังมีความเข้าใจกันนะ
โอเค โอเค โอเคมีนอะ มีนมีความเข้าใจโชคลาภหลังจากพระเสาร์ไปแล้ว
โชคลาภนี่เป็นเรื่องดีครับ มีเกณฑ์เสี่ยงได้นะครับ แต่ว่าจะได้แค่ก้อนเล็กๆ
อ๋อกรุบกริบพอเป็นน้ำจิ้มมาจากไหนอันนี้บอกไหม
อันนี้ก็มาจากดาวศุกร์นะครับ ที่มีตำแหน่งประ
อ๋อ
ก็คืออาจจะได้แหละ แต่ได้นิดหน่อย
นึกว่าต้องไปขอผู้ใหญ่ไม่มาจากสุขเองโอเค
ได้ไม่เยอะ
กรุบกริบนะคะเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวนะ